อืมมา อยู่ในเกมซอมบี้วิ่งยิงเพื่อนวันนี้กะจะทำคลิปอ่ะทำคลิป sniper ยิงไข่ในตำนานแต่ตอนนี้ขอพักไว้ก่อน ไว้ไว้วัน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 เออจำไม่ได้แล้ว ที่เล่นภาคแรกเพราะว่าอันนี้คือเริ่มต้นและที่สามไม่เล่นภาคสองเพราะว่าภาคสองไฟล์มันเยอะ และผมก็และผม ก็จะต้องโหลดเกมไว้ด้วยเดี๋ยว อาจจะควบควบไปนะไอ้ส่งคลิปวันเดียวก็คือ sniper ยิงไข่กับคลิปซอมบี้กับ sniper ยิงไข่ในตำนาน นะก็คือควบควบไปก่อน อะไร อะไรอะไรอะไรก็มาติ๊งติ๊ง โอเคเริ่มมาตามเรื่อง ให้ถนัดมือขึ้นมาหน่อย เจอ แบบจำได้ว่าหมุนแล้วก็มาใช้ทางซ้ายแล้วก็มันไม่ค่อยถนัดมือก็เลยมาเปลี่ยนใช้ทางขวา เริ่มมานี้ยังวิ่งหนีซอมบี้อยู่ เริ่มมาก็ต้องวิ่งวิ่งแบบวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน แล้วพอค่อยมีปืนเราก็ค่อยเอาไปไว้กราดกัน โอ้โหหนึ่ง วิ่งแล้วก็กระโดดเออ เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเฮ้ยเยอะไปโอ้เยอะเกินไป เฮ้ยเห็ดอุ่นแล้วทำกันบ้านเสร็จแล้วนะ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค โอ้ no
ไอ้ตุ๋นอยู่ชั้นอะไรแล้วเนี่ย
ปสาม โอ้เย่ได้ตังค์มาหกร้อยเมื่อกี้ครูบอกให้ลุกขึ้น ก็ต้องลุกนี่เริ่มมาจะได้กิน ถ้ามีตังค์ เราจะถ้าเรามีตังค์ได้หนึ่งพันบาท mission ที่หนึ่งเราจะได้รับเลื่อยไฟถ้าเรา ในภาคสองเราจะได้เลื่อยไฟฟ้าถ้าเกิดเรามีตังค์ในนี้หนึ่งพันบาท ที่เราจะไปเป็น สัตว์เลี้ยง อ่ะเราเอาอีบิก กี้ไปอีบิกกี้ เอาละเราจะเอาเจ้าตัวบิกกี้ไป ไม่รู้แต่ในเกมหมามันไม่มีชื่อไงก็เลยจะไม่เราจะเรียกชื่อมันว่าอีบิกกี้ อาลิน ปืนพก เออยิง บิกกี้ฆ่ามัน ลบลบเออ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  เออ แม่ออกมาจ่ายตังค์ แม่เก่งครับ โอเค เอาเจ้าบิกกี้ไปแล้ว บิกกี้ คนนี้ มันต้องไปแล้วโอเค วิ่งต่อ ปีนป่าย ประมาณนี้ไอ้ถ้าเกิดมีเจ้าบิกกี้นี่จะดีมาก เออมาวิ่งวิ่งกันวิ่งกัน เจอที่ตูนเพื่อจะไปเก็บปืน เนี่ยตรงนี้เราเที่ยวต่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออได้ปืนมาหนึ่งได้ปืนมา ก็แทงอีกแค่ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ล้มล้มเกือบสะดุด เอ้ยเดี๋ยว วิโอ้โหทิ้งปืนกันเลย เสียดายของ จื้อกระโดดแล้วก็วิ่ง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 ไปเฮ้ยจึ๊บกระปืนกระปืนกระปืนเอากระปืนกระปืน โอเคตอนโอเคโอเคโอเคแล้วก็ เราต้องใช้กระสุนมันที่มันตามเบไอ โอ้โหตอนนี้ทำได้เริ่มเยอะเลย เราไปที่ แล้วก็เว้งเร็วก็วิ่ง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 แบบพี่ตูน เอ้ยปฏิเก่าเราเอาทำไรได้แล้วเอาทำไรได้แล้วโอ้โห อันเด โอ้ my god โอเค ได้แล้ว ถ้าหนึ่งผ่านได้เลยไฟฟ้า ได้สองถ้าผ่านจะได้ ช็อตกัน ก็เราจะไปเทสกันเลยเราจะวิ่ง วิ่ง โอเคไม่เก่ง โอ้โหไม่เก่งอย่าพูดโหดูดิฉันลองมาต้องอร่อยเนี่ยเสียตายกันนะเพราะว่า โอ้เสียซอส เรื่องกินมันสำคัญกับเรื่องเล่น ก็ใจไหม แล้วก็จบคลิปไปเลยนะครับบ๊ายบาย